พระอนุรุทธเถระ ดวงตาที่เห็นทั้งจักรวาล เอตทัคคะ ผู้มีทิพยจักษุเลิศ พระอนุรุทธะเดิมคือเจ้าชายแห่งศากยวงศ์ผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าขาดแคลน ชีวิตในวังเต็มไปด้วยความสุข จนไม่รู้เลยว่า โลกมีความทุกข์อย่างไร แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ เจ้าชายผู้นี้เลือกละทิ้งทุกอย่าง ออกบวชตาม เพื่อค้นหาความจริงที่ลึกกว่าความสุขทางโลก ในช่วงต้นของชีวิตนักบวช พระอนุรุทธะยังติดความสบาย ถึงขั้นเผลอหลับระหว่างฟังธรรม พระพุทธเจ้าทรงตักเตือนอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือจุดที่ท่านสะเทือนใจอย่างแรง พระอนุรุทธะตั้งสัตยาธิฐานว่า ตราบใดที่ยังไม่บรรลุธรรม เราจะไม่หลับอีกเลย ท่านเพียรภาวนา เดินจงกรม เจริญสติทั้งวันทั้งคืน จนในที่สุด ดวงตาทางโลกเสื่อม บอดสนิท แต่ในขณะเดียวกัน ดวงตาอีกชนิดหนึ่งกลับเปิดออก ดวงตาที่ไม่ได้มองเห็นด้วยเนื้อ แต่เห็นด้วยปัญญา พระอนุรุทธะบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับทิพยจักษุ สามารถเห็นเทวดา พรหม สัตว์นรก เห็นการเกิดดับของสัตว์โลก เห็นกรรมที่ส่งผลข้ามภพชาติอย่างละเอียดและชัดเจน พระพุทธเจ้าจึงยกย่องท่านว่า ในบรรดาสาวกของเรา ผู้มีทิพยจักษุเลิศคือพระอนุรุทธะ ในคืนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ขณะที่หลายรูปยังเศร้าโศก พระอนุรุทธะกลับรู้ชัดในธรรม และกล่าวอย่างสงบนิ่งว่า พระผู้มีพระภาค ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ตามธรรมดาของสังขาร จิตของพระองค์ไม่หวั่นไหว ชีวิตของพระอนุรุทธะสอนเราว่า บางครั้งการมองเห็นความจริง ต้องยอมเสียการมองเห็นของโลก เพราะดวงตาเหนือมีขอบเขต แต่ดวงตาแห่งธรรมเห็นได้ทั้งจักรวาล